Highpass Asset สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านย่านลาดกระบังนะคะ ชื่อหมู่บ้านพูนสินธานีหนึ่ง อยู่เคหะร่มเกล้า หกสิบสี่ นะคะ บ้านหลังนี้ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียง สิบ นาทีค่ะ ใกล้ถนนรามคำแหง ถนนศรีนครินทร์ค่ะ หลังนี้นะคะมีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวา มีด้วยกัน สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องพัก และก็ หนึ่ง เทอเรสค่ะ พามาชมกันด้านในกันเลยค่ะ มาชมด้านในกันนะคะ ด้วยที่บ้านของเราค่ะเป็นหลังมุมเนื้อที่ ยี่สิบห้า ตารางวา เราต่อเติมให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ แล้วฝ้านะคะ เราก็ทำเป็นฝ้าหลุมค่ะ ติดโคมไฟระย้าให้หนึ่งจุด และทางด้านนี้เรา built-in หน้าทีวีค่ะ แล้วก็แถมโซฟาตัว L สามที่นั่ง โต๊ะกินข้าวหกที่นั่งให้ด้วยค่ะ ตัวนะคะ เราต่อเติมเป็นเคาน์เตอร์ตัว L ด้านนี้ก็จะติดเป็นพัดลมดูดอากาศให้นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นผนังจรดฝ้านะคะ ติดตั้งท่อน้ำดีน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าไว้ให้แล้วนะคะ ชั้นสองนะคะ ก็จะมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องพระ แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็มีระเบียงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สองนะคะ ก็ทะลุหากันนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นทำเราสามารถทำเป็นห้องพระ หรือว่าทำเป็นห้องเก็บของได้นะคะ หรือว่าทำเป็นห้องทำงานได้ค่ะ แล้วก็เดินออกมาทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นระเบียงด้านข้างค่ะ สามารถตากผ้าด้านนี้ได้เลยค่ะ ห้องนอนที่สามนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็พื้นนะคะ ชั้นสองนะคะ เราปูเป็น เอส พี ซี ลายไม้แบบคลิปล็อกหนา ห้า มิลค่ะ กันน้ำกันปวกค่ะ ห้องน้ำชั้นสองนะคะ เราปูกระเบื้องพื้นผนังและติดสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะ